Amazing Thailand Lisa นะคะ ปล่อยภาพออกมา โอ้โห คนอึ้งกันทั้งประเทศ ไม่ทั้งประเทศหรอก ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ชอบและส่วนหนึ่งไม่ชอบ แต่คุณดี้นิติพงษ์หอนาคเนี่ย โพสต์เรื่องนี้ถือว่าพูดแทนคนไทยบางส่วนรวมถึงฉันด้วย อ่ะ ไปฟังคุณดี้โพสต์ภาพลิซ่านะคะ แล้วแคปชั่นบอกว่าเป็นภาพที่ฉันไม่เคยเห็นลิซ่าไร้อารมณ์ ไม่สวย ไม่เป็นธรรมชาติถึงขนาดนี้มาก่อน ได้แก้วงามราคาหมื่นล้าน มาประดับงานให้ดูราคา เจ็ดร้อยหกสิบ บาทขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ต้อง เอ ไอ ไม่ต้องจัดสร้างอะไรเป๊ะตามที่ตัวเองคิดนะ เอาธรรมชาติของศิลปะ ราคาระดับโลก เอาออกให้เอาออกมาให้ได้ สร้างสตอรี่ให้ดีกว่านี้ ภาพนี้ไม่งั้นนะ ททท.ก็จะเป็นตัวที่ดึงราคาลิซ่าให้ตก งานที่มีลิซ่ามาช่วยชาติ ช่วยลงทุนถ่ายทำถ่ายธรรมชาติ มีอารมณ์ ไม่ใช้ เอ ไอ มาด้อยค่าศิลปะ ได้ถึงเพียงนี้ สงสารลิซ่า คนอื่นไปเที่ยวดอกบัวบัวแดง ถ่ายออกมาไปดูสิเยอะแยะสวยน่าไปเที่ยว แต่ภาพนี้ของททท.มันทำให้รู้สึกเกรงน่ากลัว ทำงานด้วยสมองก็เข้าใจ แต่งานแบบนี้ต้องใช้ความรู้สึกและรสนิยมด้วย ด้านซ้ายเนี่ยเป็นภาพจริงจากรสนิยมของททท.ด้านขวาเป็นภาพล้อที่มีรสรสนิยมตามความคิดเห็นของอีกเพจหนึ่ง <laughs> ก็คือเพจ อ่า เขาเขาน่าจะแชร์เพจของ Road to Universe มานะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพ คือ คือแกนึกออกไหม มัน มัน คือฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะคิว หรือมันเป็นเพราะดอกบัวจริงมันไม่บานแล้ว หรือว่าอะไรยังไง คนที่อยู่จังหวัดนี้ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยว่าดอกบัวสถานที่จริงเขาต้องสวยอยู่แล้ว นึกออกปะ Amazing Thailand ได้ลิซ่ามาขนาดนี้ ฉันเห็นครั้งแรกฉันแบบ ทำไมมันลอยจังวะ มัน เออ มัน มึงมันคือ Amazing Thailand นะเว้ย X Lisa นะเว้ย มันไม่ใช่แบบ นึกออกไหม เออ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทอะ แกลิซ่าไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทอะ นึกออกไหม แล้วททท.ก็งบมหาศาลขนาดนี้ มันไม่ใช่แบบห้าบาทสิบบาทที่แบบเราจะมาแบบนู่นนี่นั่นกันอะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะ เออ แบบมันบอกได้คือมันบอกได้จริงๆเนาะ อ่ะ เธอคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะ เธอลองคอมเมนต์มาบอกกัน แฟนคลับน้องลิซ่านะคะ ก็มาคอมเมนต์ช่วยน้องหน่อยเนาะ เปลี่ยนรูปยังทันนะ เอาจริงๆ คือแบบ หรือแบบลองแบบ ก็ไม่รู้ condition ว่าดีลยังไงอะนะ แต่ว่าบอกได้ อืม แต่หน้าลิซ่าเขาสวยอยู่แล้วไง นึกออกไหม คือหน้าเขาได้แต่เอาไปวางแล้วมันปลอมอะ